Olá สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเงินออก เงินกำลังจะออกจากกระเป๋าจ้า โอ้ยฮ้อนเอาแล้วพี่น้อง ยี่สิบหก องศา มื้อวานยี่สิบหกองศา มื้อนี้อ่า ยี่สิบสามองศา ฮ้อนเอา เบิ่งโลดฮ้อนบ่ฮ้อน ใส่เสื้อกล้ามแล้วจ้าตอนนี้ คน บรรยากาศอากาศอึมครึมแต่ว่าฮ้อนแฮง อ๋อกำลังจะเดินทางไปอ่า ช็อปไทยจ้าร้านร้านไทยร้านของร้านขายสินค้าไทย วันนี้เรามีโชว์ จ้าทุกคนนี่โซนนี่ก็คือเป็นฟังทางนี้ที่เตากำลังท้ายอยู่นี่คือฟังที่ถือไฟไหม้ไปปีก่อนนี่ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟื้นฟูแล้วเริ่มเริ่มเนี่ยแต่ยังก็มีต้นแห้งอยู่ เนี่ยต้นที่ตายไปเลยก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็มีหญ้าพุ่นภูเขา ภูเขาที่เรามองเห็นนั่นก็ไฟก็ไหม้ไปหมด
Uhum.
อืมออดิเซเอ่ออากิโนบง
É.
อืมไปทางลงเขาบ่ได้ถนนขันในเห็นในข่าวใน Facebook อ่า ดินทรุดดินถล่มช่วงนั้นฝนตกหลายได้ไปทางเลี่ยงได้เข้ามาหมู่บ้านจ้ะ พูนอันนี้ก็ไหม้มาเมิดดินี่ ตรงนี้ก็ไหม้มาเมิด ก็เขียวขึ้นแล้ว เพราะว่ามันผ่านมาปีปีกว่าแล้ว เริ่มเขียวขึ้นแล้ว แต่ว่าอยู่นำภูเขานี่ก็คือเป็นหัวโล้นไปเลย แต่ว่าก็เริ่ม ขึ้นต้นไม้ต้นน้อย
Ah, sim, muita chuva.
เออ see
Muita chuva, estrada não bom.
see every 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 Facebook
Yeah, yeah. Eu forgot.
อืม every Facebook onde อาจิสุอาจิสุ onde อาจิสุอ๋อ Odyssey Odyssey อันนี้เขามาใน หมู่บ้านจ้ะ
Eu não sei agora onde.
อันนี้ก็ อัน
Tu sabe?
เออซัก
Aqui tem placa, ok. Vocês.
เข้ามาในหมู่บ้าน ลงไปนั่นก็จะ ขึ้นสะพานพอดี อ้าบักฮุงมึงเบิ่งบักบักฮุงเขาปล่อยสุกโอ้ papaya อู้
Ah,
eu gosto papaya โอ้ยอ่อนซ่อนบักฮุงเฮียนฝรั่ง พี่น้อง เอาเขาให้ลงเขาบ่ เขาบ่ให้ลงนี่ ไปเลียบปลายหยาบแล้วนาธาน
Sim.
ขอให้เฮาไปเลียบไปทะเลพู้นแล้ว โอ้ยอ้อมบักไก่พี่น้องเลย ชมบรรยากาศข้างทางไปจ้ะ เนี่ยผู้เฒ่าฝรั่งก็บ่มีหยังคันแดดร้อนคันมีแดดนี่ก็แม่นออกมาย่างจังซี่ล่ะจักย่างเฮ็ดหยังก็บ่มักย่างเฒ่าๆก็ย่างถ้าพ่อเขาอายุยืนแหละถ้าพ่อเขาแข็งแรง เขาเฮ็ดถนนใหม่ตัวนี้ Novo
Sim, novo, bom. Antes muito mal.
โอ้ยคลองมันมีน้ำ Não tem água pouco água นาธาน
Esse canal.
อืม เขาป่าเขาดงละ อันนี้ก็คือบ้านสวน มีบ้านสวนบ้านอยู่น้ำสวนบ้านเฮาก็จะเป็นหน้านั่นแหละเป็นเป็นไฮ่นาเป็นหยังไปสินะแต่ว่านี่นี่ล่ะนี่ล่ะบ้านอยู่สวนของเขาบ้าน เป็นบ้านแล้วก็ทำสวนปลูกผักปลูกหยังพร้อมประมาณนี้ เขาจะเอาไว้พักผ่อนหน้าร้อน มันร่มรื่น มันก็เขาเขาอยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่มีขโมยขโจรบ่มีหยังดิบ้านเฮากำแพงสูงว่ามันเรือนจำเขาก็ยังปีนเข้ามาอยู่อืมอันนี้แหละก็แค่ลวดซื่อๆนี่ลวดอ้อมซื่อๆนี่เนี่ยก็บ่มีหยังก็บ่ได้ลักของกงนี่บ่ได้ลักของกงของกัน ปีนี้สิแล้งกว่าปีกายอยู่เดะนี่ฝนบ่มีแล้วฝนมีก็น้อยๆฝนมาปุ๊บก็แดดยามคืนฝนตกยามเว็นแดดออกมันก็แห้งเพราะว่าดินส่วนหลายมันสิเป็นดินทรายจ้ะดินปลูกผักปลูกหยังนี่สิเป็นดินทรายพู้นทะเลที่เราเห็น ตายอะ ไปเรื่อยๆกำลังจะเข้าเมืองซันติโตเนียวจ้ะพี่น้อง ซันติโตเนียวกับเมืองอาจิซูก็อยู่ห่างกันกะถ้าปกติเราก็จะใช้เวลาเดินทางกับประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที แต่ว่าอันนี้เราได้มาทางอ้อมก็อาจจะใช้เวลายืดออกไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีจ้ะ อยู่คนละเมืองอยู่คนละภาคพร้อม อาจิซูนี่เป็นภาคใต้ซันติโตเนียวนี่เป็นภาคกลางจ้ะ มันติดกัน เขตรอยต่อระหว่างภาคใต้กับภาคกลางมันติดกัน ซันติโตเนียวนี่ก็จะมีคนหลายเชื้อชาติอินเดีย เนปาลบังกลาเทศไทยจ้ะเฮ็ดงานอยู่แถวเขตนี้หลาย ตำรวจอยู่อยู่เขตนี้ก็จะดุแน่อืมเข้าซันติโตเนียวแล้วจ้ะ
Onde? Não lembro. Direito?
Um, dois,
Ok.
dois. Fogo.
Sim, eu forgot. Não lembro nada.
อันที่จริงมันมันมันก็ไม่ได้ว่าเป็นร้านนะจ๊ะมันเป็นโกดังเก็บของ เพิ่นเพิ่นจะเอา รถมาใส่แล้วไปขายตามผากตามแคมป์ต่างๆนะ ตรงนี้จะเป็นซี่สิตรงนี้จะเป็นโกดังหลายๆโกดังที่เขามาเช่าเก็บของหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพักของคนไทยจ้ะ นี่นี่หลังนี้เสื้อผ้าตากอยู่นี่ บ้านพักของคนไทยเขาเจ้าเฮ็ดงานสิเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่อั่นสวนหมากลาดเบอร์รี่จ้ะ เนี่ยจักรยานคนไทยเบิด ซุ่มเขาเจ้าเมียบ้านซุ่มเขาเจ้าไปประเทศอื่น จักรยานเต็มอยู่ไปจะตรงไป
São Thai?
คนไทยสิซอไทยแลนด์เดียอิสุกาซาอิสุกันเดียซอไทยแลนด์เดียตะบายา ลาลาสเบอรี่ กัมปู มาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวห้องเขาไปเบิ่งของ มื้อนี้จะเบิดจักแสน สิไปไสนี่มื้อนี่
วันนี้จะไปมุนิโจแต่มื่อนี้ไป
มอติโจ
แอน
นี่เพิ่นกำลังขึ้นของจะไปมอนติโจ
ว้าว
มอนติโจอยู่ภาคกลางเนี่ยเนาะ
ภาคกลางคุณเหรอ
ภาคกลาง
บอล
ภาคกลางเทิงๆพุ่น อันนี้ภาคกลางทางใต้
แมน
นี่จ้าประมาณนี้
อ้าว
อาจจะมืดๆแน่
สวยมากตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอ้าเห็นหนังถ่ายรูปสิถ่ายถ่าย
ถ่ายคลิปไปรอบก่อนนี่มันบ่ได้ก็เลย เฮ็ดใหม่ ประมาณนี้จ้ะ โกดังเก็บของเรา มีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ หวดหมอหนึ่งหมอเนื้อย่างหมอจิ้มจุ่มหมอก๋วยเตี๋ยวมีหมดเลย แต่ว่ามื้อนี้เขาสิเอาหยังเขาเบิ่งปีก่อน หาต้านแก้ดู โอเค
เอ้า
พูดนูเดิมนูเดิมเด่นตัว
Eu sei.
เขียนปีมาพร้อมเพราะว่าบ่ซั้นมันลืม ทุกคนบ่ซั้นมันสิลืมเพราะว่าหลายแฮงเพราะว่าสองเดือนแล้วบ่ได้มา ของทุกอย่างเบิดแอดแลด มาอยู่โปรตุเกสก็บ่ต้องย้านอึดอึดอยากอึดกินเด้ว่าแต่มีเงินซื้อกินเด้พู้นน่ะปลาทงปลาทู ข่าขิงกระชายหมักหอยเชอลงเชอรี่ปลาซิวอ่าวอู้ยมีหมด กุ้งฝอยหอยเชอรี่ ปลาทับทิมปลานิลไส้ มีหมดทุกอย่างจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เรา ชาไข่มงไข่มุกมีหมดน้ำยานุ่งยานางอืม มีทุกอย่าง เดี๋ยวเอาเอาถังไปใส่ก่อน
เนโนทาง
คือน้อยแท้เฮ็ดได้สิพอ
เออได้จะล่างมาให้ล่างใหญ่เลยนี่
<laughs> สิ่งที่เราจะเอาก็คือ น้ำปลาผงชูรสโรสดีมะขามเปียกซอสหอย กระติบข้าวใหม่ใหญ่ๆไปเลย อากาศมันชื้นมันขึ้นรา มะขามเปียกจ้ะ เอามะขามเปียก Sim. เนี่ย igual, igual tu tu compra Intermarché, isso mais barato.
Uhum.
Intermarché pequena muito caro.
Hum.
Sim.
Esse de carne. Para carne.
Carne, porco, frango, bom.
Agora eu tenho.
อืม เดี๋ยว หาที่ช็อปก่อนจ้ะ ต้องย่างซอกจ้ะพี่น้อง มันต้องย่างหาของ ซอสหอย น้ำปลานี่บ่เอาปลาหมึกมันเค็มโพด ซอสหอย หึ Sì, sì, fazer pad thai. Fazer pad thai. รสดี รสดีเอาไปสองห่อจ้ะเพื่อได้เฮ็ดลูกชิ้น อันหน่อไม้ส้มเอาหน่อไม้ส้มไปนำก่อน คิดอยาก หน่อไม้ส้ม Nada, nada, ajuda.
YouTube.
ช้อปปิ้งกระจาย วงเนี่ย
Green tea?
จ้ะเครื่องดื่มกับโออิชิก็มีโออิชิกับเขาไวตามิลกับเขาลิโพกับเขาสปอนเซอร์กับ
Vitamil, ah, soy milk.
เขา
Igual ao Brasil também.
Sim, sim, muito bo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 m.
Sim. Ferment, fermented milk. Ah, Brasil tem.
คุณชาไข่มุกกับเขาน้ำบอกพร้าวอยู่ไสนี่โอ้นี่
นั่นไงน้ำมะพร้าวนะ
เอ ลกอสตา
Brasil assim.
Isso, tá assim, Brasil. Pequenininho.
ซีซี
อันนี้ไม่แซ่บเนี่ย
Eu gosto.
ชา
แซ่บน้ำมะพร้าวอันนี้แซ่บ
Esse é bom?
ชา
คิดตังเลยค่ะ หมดไลฟ์แล้วค่ะ
É igual.
บอกมันอธิบายมัน
Essa arroz. Sticky rice.
อโรฟิกาโอเค ยอดตอนนี้พุ่งไปที่หนึ่งร้อยแล้วจ้ะ
อ่ะ
คิดเขาไปนี่
ยัง
ยังไม่ทันได้คิดเขา ก็มาคิดแล้วนี่โอ้ร้อยห้าสิบมาแล้วอีแปดสูเส้น
Tip, tip.
เขาเท่าใดเดี๋ยวนี้
สามสิบสี่เหมือนเดิมจ้ะ
เขาขึ้น ยอดรวมทั้งหมด โอ้ย ขาดอยู่อีกบาทกว่าจะพ่อ ร้อยหกสิบ
Eu não entendo, mas
จ่ายตังค่ะ
ela fala, eu.
บาดมุยตุโก้ยสาพี่น้องเอ้ย ทุกคนเง่าเป็นหางวาวบังดูรายการสื่อของนี่แหละขันมาหลานไทยจ้ะขันมาหลานไทยแต่ละรอบนี่มีแต่เง่าๆแบบนี้เลย เพราะว่าเข้ามา สองเดือนเทียสามเดือนเทียเขาก็เลยต้องแบบว่าซื้อซื้อไว้หลายๆเลยนะ กับประมาณตีเป็นเงินไทยกับประมาณ ห้าพันหกพันอยู่ได้หน่อยนุ่นเนาะ
ประมาณ
เพราะว่าเหรียญเงินคืนพร้อม หกพัน หกหกพันประมาณนี้ นางว่า นางว่า นางซื้อนางก็สิเบิดหลายคือกันนางว่า นางคิดคิดเบิ่งแล้วกูก็สิเบิดเงินหลายคือกันว่าซั่นแต่นางมักมาม่ามาม่าเป็ดพะโล้
Só mamá.
เออชอบมาม่าแม่กับลูกมักมาม่าอืม
Só mamá,
มาม่าไอ้สับบัว
ปันนี้นางอยากกินอัน แกงเผ็ดอันแกงอันนี้นางไปซื้อเครื่องแกงอยู่นั่นอินเตอร์มาเชนนั่นแม่
เนี่ย
ก็เลยเปิดรูปให้นางเบิ่งว่ามันเฮ็ดใส่เนื้อแล้วก็ใส่ใบบักกูด แต่ว่าอันสีนางก็เลยมาซื้อใบบักกูดนำนี่ล่ะ อืม
Cartão. Pode ser uh, vinte dinheiro
โอ้
que eu preciso. Tirar aqui não.
vinte e cinco, um pouco, não muito.
Sim, eu não muito dinheiro.
Hum.
E depois cinco no cartão.
<laughs> Sim. Tu vai London, tu compra London muito. Agora tu não tem dinheiro.
Eu tenho que gorjeta, gastar gorjeta.
Tu vai London, tu vai Lisboa.
Sim, muito pouco dinheiro.
Compra muito, não.
Eu pago muito. London,
Agora não tem dinheiro.
London muito caro.
เออ
Tu tem muito dinheiro, tu trabalha muito.
<laughs> เรียบร้อย โอเค
<laughs>
Tudo bem.
ไม่รู้จะแดดก็เขาไป
เออ เรียบร้อยจ้ากลับบ้าน โอ้ยเครื่องของแถมเพิ่นแถมเส้นผัดไทยมาให้ เอ้าหน้าทานมันคือหลอก ปีนกล้องปีน อ่ะ กลับบ้านกันจ้า bye bye ciao ciao พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาช็อปร้านไทย หมดเงินหลายแล้ว นอนหลับแล้วมื้อนี้ ลาก่อน
ลาก่อน <laughs>